ครอบสิบเอ็ดปีนะครับ คนไข้ใช้ซี่นี้มาสิบเอ็ดปีแล้ว ทีนี้สิ่งที่เจอคือก็เคี้ยว จะเห็นว่าครอบกระเบื้องเนี่ยมันจะชอบแตกตรงข้างๆนะครับ เราก็เลยแนะนำคนไข้ว่า เออ ถ้าครอบมันเคยแตกอย่างนี้นะครับ ถ้าแก้เนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าเนาะ เนี่ยจะเห็นมันแตก ก็เลยแนะนำคนไข้เราลบคมให้ให้หลายรอบแล้ว แต่ว่ารอบนี้ที่เจอเนาะครับ ก็คือมันจะมีช่องห่างระหว่างฟันธรรมชาติกับตรงนี้นิดนึง ก็เลยบอกคนไข้ว่าเนี่ยเราใช้ไหมเช็คเนาะ ปึ๊บ จะเห็นว่ามันโล่งเลย เพราะว่าฟันธรรมชาติมันไหลมาข้างหน้า ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นได้ เราก็ควรจะ maintenance ก็คือทำให้อันนี้มันใหญ่ขึ้นสวยขึ้น ก็เลยแนะนำคนไข้ว่าถ้าจะไปเติมเนี่ยมันก็จะแตกเหมือนเดิม เดี๋ยวมันจะแตกอีก ก็เลยแนะนำให้คนไข้ทำซี่ใหม่บนซี่นี้เองนะครับ ก็จะเป็นตัว ZIRCONIA นะครับ crown แข็งกว่าสิบเท่านะครับ แล้วก็ทำให้คนไข้แล้วก็ใส่นะครับ ก็กำชับช่างว่าขอแน่นๆนะครับนะครับ ก็เป็นครอบตัวใหม่ แล้วก็ทำการปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าสีรูปร่างนะครับ หรือว่าขนาดรูมันก็จะคนละเรื่องเนาะ ก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยอักว่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำการปิดรูตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ชึบชึบครอบที่เห็นทั้งหมดตัวนี้จะเป็น ZIRCONIA ซึ่งข้อดีของ ZIRCONIA นะครับ นอกจากแข็งแรง แข็งเหมือนเพชรแล้วนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็คือความเข้ากันได้กับเนื้อเหงือก ก็เหงือกมันจะไม่ค่อยอักเสบครับ มันก็ทำให้เหงือกสีชมพูสวยงามขอให้กัดฟันเลยค่ะนะครับ ก็ขอบคุณที่เปลี่ยน เพราะว่าวัสดุตัวเดิมมันบิ่น พอมันบิ่นแล้วมันเติมก็มันก็จะคล้ายๆเดิม เปลี่ยนตัวใหม่มันก็ได้เปรียบ อันนี้เดี๋ยววารันตีให้เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งปี ขอบคุณค่ะ